การนั่งสมาธิมีข้อดีมากมายทั้งในด้านจิตใจและร่างกาย โดยสามารถสรุปประโยชน์หลักๆได้ดังนี้ หนึ่ง ลดความเครียดและความวิตกกังวล การนั่งสมาธิช่วยให้จิตใจสงบลดความตึงเครียดในร่างกายและส่งเสริมการผ่อนคลาย ซึ่งช่วยลดความวิตกกังวลในชีวิตประจำวัน สอง ปรับปรุงสมาธิและความคิด ด้วยการฝึกฝนจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันสมาธิที่ดีขึ้น จะช่วยให้มีความคิดที่ชัดเจน และตัดสินใจได้ดีขึ้นในแต่ละสถานการณ์ สาม ส่งเสริมสุขภาพจิต การนั่งสมาธิสามารถช่วยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย และลดความเครียด ซึ่งส่งผลให้มีอารมณ์ที่สมดุลและสุขภาพจิตที่ดีขึ้น สี่ พัฒนาความมีสติ การฝึกนั่งสมาธิช่วยให้จิตใจมีความรู้สึกตัวและมีสติ ในการรับมือกับปัญหาหรือสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ห้า เพิ่มความต้านทานต่อความเครียด เมื่อฝึกนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอร่างกายและจิตใจจะเรียนรู้ที่จะปรับตัวและรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น หก เสริมสร้างความรู้สึกเป็นปัจเจกบุคคล การนั่งสมาธิช่วยให้เราเข้าใจตนเองมากขึ้น สามารถรู้จักและยอมรับความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นหลักฐานในการพัฒนาตนเองในทุกด้าน การนั่งสมาธิจึงเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์ในการดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสร้างความสงบ และความสมดุลในชีวิตได้อย่างยั่งยืน การนั่งสมาธิเป็นการปฏิบัติที่ให้คุณประโยชน์ทั้งทางกายและใจ ซึ่งในทางพุทธศาสนาการเจริญสมาธิถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์มากมาย ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าอานิสงส์ของการนั่งสมาธิสามารถแบ่งออกเป็นสามด้านหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง อานิสงส์ทางด้านจิตใจและปัญญา ทำให้จิตใจสงบและเป็นสุขลดความฟุ้งซ่านวิตกกังวลและความเครียด เกิดปัญญาและความรู้แจ้งเมื่อจิตสงบ จะทำให้เกิดปัญญารู้เท่าทันกิเลส และเข้าใจสัจธรรมของชีวิต ทำให้มีสติและสมาธิที่มั่นคง ส่งผลให้สามารถควบคุมอารมณ์ และพฤติกรรมของตนเองได้ดีขึ้น ลดกิเลสและขัดเกลาจิตใจทำให้ละความโกรธความโลภและความหลงได้ง่ายขึ้น สอง อานิสงส์ทางด้านร่างกายและสุขภาพ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง เนื่องจากจิตใจสงบระบบประสาทและฮอร์โมนทำงานอย่างสมดุล ทำให้อายุยืนเพราะการฝึกสมาธิช่วยลดความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้ร่างกายเสื่อมเร็ว เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับโรคภัยได้ดีขึ้น ทำให้นอนหลับง่ายลดอาการนอนไม่หลับหรือฝันร้าย สาม อานิสงส์ทางด้านกรรมและผลบุญในภพหน้า นำพาไปสู่ภพภูมิที่ดีเมื่อจิตบริสุทธิ์บุญที่เกิดจากสมาธิจะส่งผลให้เกิดในภพภูมิที่ดี เป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานสมาธิเป็นหนึ่งในองค์แห่งอริยมรรคที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ ส่งผลให้มีปัญญาและโชคดีในอนาคตในภพหน้าอาจเกิดมาเป็นผู้มีปัญญาฉลาดเฉลียว และประสบความสำเร็จง่าย สามารถเข้าถึงอิทธิฤทธิ์ทางจิตเช่นญาณทัศนะการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหรือสามารถเข้าถึงฌานสมาบัติ สรุป การนั่งสมาธิเป็นบุญที่มีอานิสงส์สูง เพราะเป็นการฝึกจิตให้บริสุทธิ์ส่งผลดีทั้งต่อสุขภาพกายสุขภาพจิตและเสริมสร้างบุญบารมีให้กับตนเองในภพนี้และภพหน้าการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ชีวิตมีความสุขสงบ และก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือ นิพพาน